สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Front Sight Thailand วันนี้ Front Sight Thailand มีปืน FNP 45 Tactical มันคือปืนอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนี่ ครับ ก็เป็น FNP 45 Tactical ก็ย่อมาจาก FN Pistol .45 นะครับ Caliber แล้วก็เป็น Tactical นะครับ ปืนกระบอกนี้ใช้กระสุน.45 หรือว่า 11 มม ปืนแกะกล่องมาเลยก็มีตัวปืนแล้วก็มีแมกกาซีนที่บรรจุ 15 นัดนะครับ มาให้ 3 แมกกาซีน Tactical ก็รู้กันอยู่แล้วมันก็คือทางยุทธวิธีลำกล้องก็จะเป็นลำกล้องยาวมีปลายเกลียวข้างหน้านะครับ ศูนย์ก็เป็นศูนย์ยกสูง Trijicon มาให้เลย แล้วก็มีตัวปาดสไลด์แผ่นเอาไว้ถอดแผ่นออกแล้วก็ใส่ red dot ได้ตามที่เหมาะสมนะครับ ตัวปืนเป็นโพลิเมอร์ ด้านบนเป็นสแตนเลสรมดำนะครับ เป็น stainless steel รมดำกระบอกนี้เป็น FNH ที่ USA ผลิตนะครับ ไม่ใช่ FN เบลเยียมนะครับ ฟังก์ชันปืนก็มีปลดแม็กสองฝั่ง ฝั่งซ้ายปลดก็ได้นะ ฝั่งขวา ปลดก็ได้ safe ปลด safe แล้วก็ลดนกนะครับ มีทั้งสองฝั่ง ขึ้น safe ไกจะฟรีไปเลย ไม่ใช่ไกแข็งนะ ไกจะฟรีไปเลย แล้วก็ปลด safe สามารถลั่นไกได้ แล้วก็ ลดนก มันก็จะเหมือนกับปืนHK USP ที่ขึ้น safe ปลด safe แล้วก็ลงมาเป็นลดนกนะครับ ต่อไปก็ตัวปลดล็อกสไลด์ก็มีให้เราสองฝั่งทั้งซ้ายและขวาสำหรับคนมือซ้ายมือขวาเลย รางติดอุปกรณ์ก็มีมาให้ เจ้าของปืนกระบอกนี้ใส่ Surefire X 300นะครับ แล้วก็ใส่ red dot เข้าไปปืนก็เลยดูดุดันขึ้นมานะครับ ระบบของปืนนะครับ ระบบของปืนเป็น Double Single Action นะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถเหนี่ยวซ้ำได้เลยในกรณีที่กระสุนด้านนะครับ หรือว่าสับครั้งแรก สับแล้วไม่ลั่นก็สามารถเหนี่ยวซ้ำได้เลย นัดต่อไปเมื่อปืนทำงาน มันก็จะกลายเป็น Single Action นะ ปืนตัวนี้มี 2 ระบบก็คือ Double และ Single ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองยิงให้เห็นว่าตัวปืนมีประสิทธิภาพแม่นยำขนาดไหน แล้วก็ใช้งานคล่องได้ขนาดไหนนะครับ น้ำหนักปืนเนี่ยจะอยู่ที่ 1,000 กรัมกว่าๆนะครับ เดี๋ยวจะ insert รูปให้ดู มาต่อไปก็ ป่ะเดี๋ยวเราไปลองยิงกันเลยครับว่าจะเป็นยังไง วันนี้กระสุนที่เราใช้ก็เป็นกระสุนซ้อมนะครับของ Bullet Master รุ่น Warrior นะครับบรรจุเราใส่ไป 5 นัด เดี๋ยวเราจะมาลองยิง เป้ากลมนะครับเรามาลองดู ก็เมื่อกระสุนหมดก็ สไลด์ก็จะค้างในรูปแบบแบบนี้นะป่ะเราไปดูเป้ากันครับ ก็เรายิงไป 5 นัด มีนัดสุดท้ายที่ยังไม่ชินกับปืนก็เพราะว่าไกมันจะลึกหน่อยก็ไม่เป็นไรก็ กระตุกลงมาก็ลงมาข้างล่างนิดนึงแต่โดยรวมถือว่าแม่นยำมาก 4 นัดอยู่ตรงนี้หมดเลยแล้วก็นัดที่ 5 อยู่ตรงนี้เราจะไม่ไปยุ่งกับ red dot ของปืนนะครับเพราะว่าเจ้าของเขาตั้งเอาไว้นะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปลองยิงเร่งดูด้วยเป้า อันนี้ นะครับเป้านี้ก็ได้จากร้าน Military Magnet นะครับก็เป็นเป้าที่จะเห็นสรีระได้ชัดเจนขึ้น ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะเป็นเป้าต่อสู้มาเดี๋ยวเราลองดูเดี๋ยวเราจะยิงเป้าต่อไปด้วยการยิงเร่งก็คือ เมื่อปืนยกเข้าหาเป้าปุ๊บผมเห็นจุดแดงในกล้องผมก็ใส่เข้าไปที่ตัวเลยนะ ใส่ไป 5 นัดเดี๋ยวลองมาดูว่าจะเป็นยังไง พร้อม มองไม่เห็นดอทเอาใหม่พร้อม ก็พยายามบังคับให้โดนหัวใจตึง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 แล้วก็ ชัดหัวนะครับ <laughs> หลุดหน่อย ปืนยิงดีมากเลยปืนก็ recoil ก็นุ่ม น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากสำหรับ.45ที่บรรจุตั้ง15นัดผมว่าน้ำหนักตัวปืนเนี่ยมันเบาแล้วก็ ไปทดแทนน้ำหนักที่เวลาเราใส่กระสุนเต็มแม็กนะ โดยรวมแล้ว ปืนดีมากๆนะครับปืนดีมากๆใส่ไฟฉายได้ใส่ red dot ได้ศูนย์เป็น Trijicon แล้วก็อย่างที่บอกก็คือเป็นศูนย์ night sight ยิงกลางคืนได้ด้วยลำกล้องเนี่ยกินขาดอยู่แล้วเพราะลำกล้องยาว 5.3 นิ้วนะครับ โดยรวมแล้วมันเจ๋งมาก เดี๋ยวคลิปต่อไปก็เป็นอะไรเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ แก้เขินเมื่อกี้ถ่ายจริงยิงไม่โดน